สวัสดีครับผม คลิปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ก็มีโน้ตบุ๊กเข้ามาทั้งหมดให้เลือกชม เจ็ด เครื่องปิดไปแล้วสองนะครับ พรุ่งนี้เข้ามาอีกสามเอาก็เอาเท่าที่มีแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ได้ ห้า เครื่องนะครับ คัดสเปคมาดีๆให้เลย มาดูตัวนี้ครับตัวแรก Acer นะครับพี่น้องดูเด้อนี่ตัวนี้จะเป็น Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด RAM สิบหก จิกนะครับ ตัวนี้แรงมาก เอส เอส ดี ก็มีให้ด้วยนะครับนี่นะครับ ถือว่าสภาพตามนี้เลยนะครับ พี่น้องดูสภาพนะครับผม ตัวนี้เครื่องปียังใหม่อยู่เลย Gen สิบเอ็ด นะครับผมมีโอเกตติดมาให้ด้วย ไม่ต้องพูดถึงครับลื่นไหลแน่นอนตัวนี้นะครับ สภาพเครื่องสวยมาก นี่นะครับ สภาพเครื่องสวยนะครับ ก็จะมีแค่เนี่ยกล้องปิดได้นะครับ เนี่ยครับฝาฝาหลังมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่มากนะครับ เพราะว่าได้ปีที่ยังใหม่อยู่นะครับ สภาพเครื่องสวยมากตัวนี้เอาจัดไปครับผมตัวนี้ Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด RAM สิบหก ห้าพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจตัวแรงๆมาแล้วเด้อนะครับ มาดูตัวนี้ครับผม ตัวนี้ได้เป็นอ่า Core ไอ ห้า Gen สี่ RAM สี่ Windows สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น เอช พี มีคาราโอเกะติดมาให้ด้วยแบตเตอรี่เก็บไฟ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติบอดี้เครื่องตามนี้เลยสภาพสวยนะครับ นี่ใครหาอยู่นะ นี่นะครับด้านหลังจะประมาณนี้ ด้านหลังจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ได้ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้องตัวนี้ Core ไอ ห้า Gen สี่ RAM สี่ นะครับ มาดู Lenovo ครับผมตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า Gen หก RAM แปด นะครับ ตัวนี้ได้ Gen หก RAM แปด มีคาราโอเกะติดมาให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้จอ สิบสี่ นิ้วแบตเตอรี่เก็บไฟ สภาพบอดี้ด้านในก็มีรอยถลอกตามอายุการใช้งานเนาะนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ มีรอยนะครับ แต่ไม่แตกนะ นี่นะครับผม อันนี้ได้ในราคา สามพันห้าร้อย บาทครับพี่น้อง Lenovo Core ไอ ห้า Gen หก RAM แปด ครับ มาดูของแรงครับผมอีกหนึ่งตัว Core ไอ ห้า Gen แปด RAM แปด ตัวนี้สภาพเครื่องสวยเป็นคล้ายๆไทเทเนียมนะครับนี่อลูมิเนียมนะครับ จอ สิบสี่ นิ้วแบตเตอรี่เก็บไฟ สภาพเครื่องก็โอเคเลยนะนะครับ Core ไอ ห้า Gen แปด RAM แปด นะครับ มีคาราโอเกะติดมาให้ด้วยเครื่องสวย ด้านหลังมีรอยตรงนี้นิดนึง ไปหาอะไรขัดเอาเด้อเอาเอาน้ำยาอะไรเช็ดออกน่าจะออกนะเนี่ยครับเครื่องสวยมากตัวนี้ อันนี้ได้อยู่ที่ ห้าพัน ครับ ตัวนี้ได้อยู่ที่ ห้าพัน นะครับอ่ะสาวก Dell นะครับ วันนี้ได้มา หนึ่ง เครื่อง สาวก Dell วันนี้ได้มา หนึ่ง เครื่องนะครับ เครื่องสวยนี่ครับผมดูเอาเด้อพี่น้อง เครื่องสวยตัวนี้ได้เป็น Core ไอ ห้า Gen แปด แรมแปดนะครับเล็กกระทัดรัดสวยงามนี่ครับผม นะครับตำหนิก็จะเป็นขอบยางประมาณนี้ นะครับขอบยางก็ตามอายุการใช้งานเนาะ นะครับนี่แต่ว่าไม่มีผลนะเป็นแค่ขอบธรรมดาเฉยๆนะครับไม่มีผลไม่หลุดไม่ล่อนนะครับตัวนี้ ไม่ทำให้จอมีปัญหานะครับนี่สภาพสวยงาม ได้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้เช็ดออกได้นะครับนี่มันเปื้อนถุงเฉยๆนี่เห็นไหม นะครับจะประมาณนี้เลย สวยไหมพี่น้องเนี่ยครับผม สวยงาม อ่ะตัวนี้ได้อยู่ที่ ห้าพัน ถ้วน ตัวนี้ได้อยู่ที่ ห้าพัน ถ้วนนะครับชอบตัวไหนทักมานะครับมีประมาณนี้ครับ